ติดตามความบันเทิงและข่าวสารได้ใน Dailynews Live โอเค
นี่ค่ะ นี่นะคะสามสอง
ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live_TH นะคะ อย่าลืม Subscribe เยอะๆกันนะ
ปิดตำนานครับ102ปีสนามม้านางเลิ้งนะฮะหรือว่าราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างที่เรารู้จักกันนะฮะตั้งอยู่3แยกตรงนั้นนะสามแยกนางเลิ้งเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าครับเมื่อวานนี้ครับวันที่16กันยายนนะฮะเรียกว่าเป็นการแข่งม้า
นัดสุดท้าย
นัดสุดท้ายนะครับเป็นเรียกว่าปิดท้ายนะฮะหลังจากที่ทางสมาคมเนี่ยนะฮะจะส่งคืนพื้นที่
ครับ อืม ครับ
ให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะที่บอกเลิกสัญญานะครับ
ครับ อ่า
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็จะต้องคืนพื้นที่นะครับภายในวันที่4ตุลาคม
ครับ
อืม
เขาก็เลยขอเลิกก่อนเลยช่วงครึ่งเดือนนะฮะเพื่อที่จะได้ปรับปรุงเมื่อวานนี้ก็เลยนะฮะมีบรรดาศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบัน
ครับ อืม
ของสนามม้านางเลิ้งเนี่ยนะ
คนที่ไม่เคยเข้าก็ขอเข้าไปดูก็มีเหมือนกัน
แห่ไปเรียกว่าไปซึมซับบรรยากาศครั้งสุดท้ายประมาณเกือบ 6,000 คนนะ
ยอดถล่มทลาย
แต่ก่อนหน้านี้หลายปีก่อนเนี่ยเยอะกว่านี้
ครับ
ผมเคยไปนะฮะเป็นหมื่นเลยไปเพราะว่ารักสัตว์นะ
อืม อืม
ไปดูม้าแข่ง
อ๋อ นึกว่าไปซื้อหญ้าให้มา
นะ ไปไม่ได้ครับไปดูเขาแข่งม้ากันเนี่ย
อืม
ก็แต่ก่อนเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะแต่ว่าหลังๆก็ลดลงมานะฮะเสียค่าเข้าชมนะไม่ได้เข้าไปฟรีๆนะครับก็นะฮะก็มีการแข่งม้ารอบสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็นะครับ
ครับ อืม รอบสุดท้ายก็เพิ่มทุกอย่างพิเศษหมดเลยเพิ่มเที่ยวอันในม้าแต่ละเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้น
เพิ่มเที่ยว
เพิ่มเที่ยว
แล้วก็เพิ่มเงินรางวัลต่างๆครับผม
นะครับ
อืม
มีอย่างที่บอกครับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันก็เข้าไปแต่ก่อนถ้าไปนะจะเห็นมีการเอาไอ้กล้อง
ต้อง
ส่อง
อ่าใช่
ส่องทางไกล
ทางไกลมา
ใช่ใช่
ใช่
เช่าอยู่หน้าสนาม
อ่า
นะครับ
เอาแล้วพวกที่เลี้ยงหมานี่เขายังไงครับการแข่งขันเขาเป็นไงครับ
อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับอย่างที่บอกครับสนามม้าที่กรุงเทพจะมี2แห่งนะ
อ๋อฮะ
ครับ
ก็มีอีกแห่งหนึ่งที่ ราชกีฬาสโมสร
ใช่
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าสนามฝรั่ง
ครับ
นะครับอันนางเลิ้งเนี่ยเขาเรียกสนามไทยชื่อย่อเนี่ยนะสนามฝรั่งนะครับก็คือเกิดก่อนนะฮะเกิดในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยนะแล้วก็เหมือนตอนนั้น
อืม อืม อืม
มีนอกจากแข่งม้าแล้วก็มีการแข่งขันโปโลอะไรต่างๆด้วย
ครับ
อ๋อ
มีฝรั่งเข้ามาก็เลยเรียกฝรั่ง ทางคนที่เลี้ยงม้าคนไทยก็บอกว่าโอ้โหบางทีฝรั่งมาเยอะเนี่ยบางที ม้าไทยคนแข่งคนเลี้ยงของไทยก็ไม่ได้จัดเต็มที่
ครับ
ก็เลยขอ
อืม
ไปสร้างอีกที่หนึ่งนะฮะขอ
ครับ
อ๋อซื้อที่หมานี่เอง
พระราชทานสร้างอีกที่หนึ่งนะ ทางในหลวงรัชกาลที่6นะ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยพระราชทานที่นะครับ 200ไร่ที่ตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
จัดตั้งให้เป็นราชตินามัยสมาคม
อืม
นะฮะเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสนามม้านางเลิ้งเนี่ยนะก็นะฮะคนที่ขอทำหนังสือทูลเกล้าขอบรมราชานุญาตตั้งสโมสรสนามม้าเนี่ยนะสนามไทยเนี่ยก็คือพญาปฏิพัฒน์ภูบาลและพญาอรรถการประสิทธิ์
อ๋อ
นะครับนี่ฮะนี่ครับก็สุดท้ายแล้ว102 ปีผ่านไปนะครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับก็จะนำพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ไปก่อสร้างเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับหรือว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ ส่วนแล้วม้าที่วิ่งกัน จ็อกกี้ที่ควบคุมนะคนเลี้ยงม้าของสนามฝรั่งเนี่ยนางเลิ้งก็จะอยู่ไหน
อ๋อครับ
ก็เลยทำหนังสือขอให้สนามไทยเนี่ย
อืม
ราชกีฬาสโมสรเนี่ยจัดแข่งกันทุกวันเลยปกติเขาจะแข่งสลับกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะฮะสนามฝรั่งอาทิตย์
ใช่ อืม
เดือนละ2 วัน
อ่า อ่า
อ่า
สนามไทยเดือน2วันทีนี้ก็จะเหมือนให้ไปทางสนามฝรั่งเนี่ย
ครับ อืมเพิ่มรอบอืม
เพิ่มจัดแข่งทุกอาทิตย์เลยโดยโอนม้าโอนอะไรไปที่สนามราชกีฬาสโมสร
ครับ อืม ครับ